ร้อยนะ
ร้อยร้อย
รอก่อนรอก่อน
ร้อย ร้อยดิปลา
เอามาเลย อะไรนะ
อืม
มามา วันนี้ อืมก็มาไป
เรียมร้อย
เรื่อง กลาง
อะไรเออ
อืม
อะไรเออ
ตาโค
อืม
ตาเรื่องจริง ยำ
ยำ
ปลาตาที่ก็ก็ได้
นี่ นี่ ปลาสลิดตอด
นี่หนังอยู่ใต้โรงพยาบาลหนังอยู่ใต้โรงพยาบาลหมด
ปลาสลิดตอดนะครับอ่าตอดไอ้เหลืองระว่างปลาสลิดตอดครับ
ปลาตาดิยำปลาตาดิ
ยำปลาสลิด แต่เราก็กลางก็ยิงยำยิงยำยิงยำเรือเลยนะ
นี่นี่ต้องตามกินด้วย
แรงเดี๋ยวต้องตำแถวนั้นเลยเอาจริง
เอาเอาเอา
ร้อยยังสอบเลย
เออร้อยเลยแต่
ก็จะให้เหล่านี้ ลงไป
ไปเลยมานี่
ปานเบียร์ไปเปล่า ยังยังแม่อืม โอ้ยนะ อืม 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 ตั้มบอลบอลด้วย บอลด้วย
เนาะบอลบอล บอลเถอะ เออ
อืม ยังยังครับพี่น้องยังยัง
ไม่รู้ใครโทรมามันหยุด
กดดิ
กดตัวไหน